สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล มูลสาร รหัสนักศึกษา 60818603005 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 4 ห้อง 3 ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนองาน ในรายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับครูปฐมวัยนะคะ ค่ะ โดยวิชานี้นะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการสะท้อนผลการปฏิบัติงานของครูปฐมวัยนะคะ ค่ะเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ข้อที่1นะคะ ให้นักศึกษาอธิบายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ อภิธานศัพท์ และนิยามศัพท์เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยนะคะ ค่ะคำตอบนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษหมายถึงคำศัพท์ที่ใช้ในการเรียกสิ่งต่างๆ ในภาษาอังกฤษ อภิธานศัพท์หมายถึงบัญชีคำศัพท์เฉพาะ หรือคำศัพท์เทคนิคซึ่งเสนอในหนังสือส่วนเนื้อหาเนื้อเรื่อง โดยได้รวบรวมและเรียงตามคำศัพท์นะคะ ค่ะนิยามศัพท์เกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยนะคะ 1. วัยทารกหมายถึงเด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 2 ปี 2. วัยต่อแตะหรือวัยเล็กนะคะ มีอายุตั้งแต่ 1-3 ปีนะคะ 3 นะคะ เด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ก็จะมีอายุตั้งแต่ 3-5 ปีนะคะ ข้อ 4 นะคะ เด็กอนุบาลก็จะมีอายุตั้งแต่ 5-6 ปีนะคะ 5 นะคะ การศึกษาปฐมวัยกระบวนการ จัดการศึกษานะคะ ก็ตั้งแต่เด็กแรกเกิดถึง 8 ปีนะคะค่ะ ข้อ 2 นะคะ จงบอกความสำคัญของการอ่านข้อความข่าวสาร เอกสารตำราและบทกลอนภาษาอังกฤษการใช้ความรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะคำตอบนะคะ เนื่องจากการอ่านข้อความข่าวสารเอกสารตำรา และบทกลอนภาษาอังกฤษ การใช้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กปฐมวัยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะครูปฐมวัยจำเป็นต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ทั้งข่าวสารตำราหนังสือรวมทั้งการศึกษางานวิจัยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะนำมาซึ่งการพัฒนาความรู้ของ ตนอยู่เสมอนะคะ ให้ทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ทุกวันนี้นะคะค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ จงอธิบายเครื่องมือที่ใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ ทางวิชาการจากแหล่ง การเรียนรู้ต่างๆ ในด้านภาษาอังกฤษนะคะคำตอบนะคะ 1 ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Dictionary นะคะ ก็จะเป็นพจนานุกรมบัณฑิตยสถานออนไลน์นะคะ ค่ะ 2 นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ เว็บไซต์ของไทโจนะคะ ก็จะเป็นสื่อการแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ด้านวิชาการและสิ่งประดิษฐ์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะสำหรับเว็บ ของไทยโจนะคะ เราก็จะสามารถศึกษาค้นคว้าหางานวิจัยที่เกี่ยวกับ การพัฒนาภาษาอังกฤษของเด็กปฐมวัยได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิชานี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ